ไข่เจียวกล้วย เหมือนไข่เจียวกล้วยอยู่นะ
ของพี่อร่อยกว่าแน่นอน
พี่มารีนคือ คือทุกคนคือหนูเคยอธิบายรสชาติของมันปะ
เคยไม่บอกพี่จำได้ยังไม่พูดว่า <clears throat> กลมกล่อม <laughs> นี่
อะไรออกจากปากพี่อะ พี่มารีน
อร่อยถูกใจไม่บอก
คือทุกคนนมที่พี่มารีนใช้อะมันคือ มันคือนมแบบเวย์อะปะใช่ปะ
ก็มันไม่มี
มันคือนมแบบโปรตีนอะทุกคนคือ
อ่ะ
ไข่ผสมนมโปรตีนผสมกล้วย
มันเหมือนเด้งดึงเหมือนแพนเค้กนะ อร่อยอร่อย
แต่มันเฝื่อนคอมากเหมือนใส่แบบว่า เปลือกไข่เข้าไปด้วย
บูลลี่เหรอ
หรือมันคือสูตรหรือเปล่า
สูตร
สูตรใส่เปลือกไข่เหรอ
เออ
อ๋อ
กรุบกรุบไง
ได้ทั้งโปรตีนได้ทั้งแคลเซียม
แล้วชอบไหม ชอบไหม
หนูไม่อยากโกหก
ตอบมาเลยพี่รับได้ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ไม่ได้บังคับใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ มารีเล่นกล้ามคืออะไรอ่ะ
ฮะ มารีเล่นกันตอนไหน
อ๋อกินเวย์ไงอ๋อ
อ๋อ
เออทำไมถึงใช้นมโปรตีนผมไม่เข้าใจแบบ
ก็ไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นหรอ
นมที่มันเป็นขวดอย่างเงี้ยทุกคน
เปิดยังไงนะ ใช่เหรอ
crunchy ใช่ คือมันจะ คือมันเป็นแบบรสชาติที่แบบจะคาวก็ไม่
มันกินได้
จะคาวก็ไม่ จืดก็จืด แต่ว่ามันก็มีความหวานของนมอะไรก็ไม่รู้แบบ
นม ถูก คิดมาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เออ
ใครเอาพี่มารีนเข้าครัว
แม่พี่กับพี่